ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่เก้าร้อยสิบเก้าเปิดม่านตอนที่สาม อุทยานในวันนี้แตกต่างจากคืนนั้นเป็นอย่างมาก ถึงแม้มันยังอยู่ในฤดูหนาวก็จริง แต่ต้นพลัมก็ออกดอกเต็มไปหมด ชูหลิงเย่มองอุทยานตรงหน้า และมุมปากของนางก็โค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มเย็น โดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น แล้วรอยยิ้มนั้นก็จางหายไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครทันเห็นมันเลยสักคน ขณะที่เล่ยฟ่านกำลังจะพูดบางอย่างกับชูหลิงเย่ เงาดำก็กระโจนมายืนตรงหน้าคนทั้งสอง ชายคนนั้นสวมชุดดำทั้งตัว และมีผ้าสีดำปิดหน้าไว้เกินครึ่งหน้า จู่ๆ เขาก็ปรากฏตัวออกมา ทำให้พวกขันทีกรีดร้องอย่างหวาดกลัว เล่ยฟ่านเองก็มองชายชุดดำที่จู่ๆก็โผล่มาอย่างตกใจ เขาใจหายวาบ จากนั้นก็รีบตะโกนขึ้นทันที ผู้บุกรุก เจ้ากล้ามากที่บุกเข้ามาในวังแห่งนี้ ทหารจัดการซะ เสียงตะโกนของเล่ยฟ่านทำให้ทหารทุกคนที่อยู่ด้านนอกอุทยานวิ่งเข้ามาทันที ทหารหลายสิบคนนั้นถือดาบยาววิ่งเข้ามาล้อมชายชุดดำ ในตอนที่ทหารทุกคนกำลังพุ่งเข้าใส่ชายชุดดำ ชายชุดดำก็ชิงลงมือก่อนทันที การเคลื่อนไหวของเขารวดเร็วราวกับสายฟ้า เขาพุ่งเข้าใส่เล่ยฟ่านที่ยืนยโสโอหังอยู่ต่อหน้าต่อตาทุกคน เล่ยฟ่านคิดว่าทหารจำนวนมากเช่นนี้จะปกป้องเขาได้ เขาจึงเตรียมตัวอวดเก่งต่อหน้าชูหลิงเย่ แต่ใครจะไปรู้ว่าชายชุดดำจะเคลื่อนไหวได้รวดเร็วจนไม่มีใครตามทันขนาดนี้ พอรู้ตัวจริงๆ เขาก็พบว่าตัวเองถูกชายชุดดำจับเป็นตัวประกันเอาไว้แล้ว โดยมีดาบจ่ออยู่ที่คอของเขา ถ้าเจ้ากล้าทำอะไรโง่ๆ ข้าเอาชีวิตเจ้าแน่ ชายชุดดำเตือนเสียงเย็น เลยฟันก็หน้าซีดทันทีด้วยความกลัว และความยโสโอหังเมื่อครู่นี้ก็หายวับไปกับตา พอเหล่าทหารเห็นองค์ชายสี่ถูกจับเป็นตัวประกัน พวกเขาก็อยากจะพุ่งเข้าไปช่วยทันที แต่ว่าชายชุดดำคนนั้นกดดาบลงที่คอของเลยฟ้านและพูดว่า บอกให้พวกมันถอยไป ไม่งั้นดาบในมือของข้าจะไม่ใจดีกับเจ้าแน่ พอเลยฟ้านได้ยินเช่นนั้น เขาก็แทบจะฉี่ราดกางเกง ตั้งแต่เด็กทั้งจักรพรรดิและจักรพรรดินีคอยพะเนาพนอรักใคร่ตามใจเขา แล้วเขาจะไปทนการทรมานแบบนี้ได้อย่างไร เขาจึงรีบตะโกนขึ้นทันทีว่า พวกเจ้าถอยไปเดี๋ยวนี้ ห้ามใครก้าวเข้ามาเด็ดขาด พวกทหารก็ไม่กล้าขัดคำสั่งเลยฟ้าน ทุกคนไม่กล้าก้าวออกไปเลย <laughs> ดีมาก ชายชุดดำกล่าวและหัวเราะอย่างเย็นชา ทันใดนั้น เขาก็ยื่นมือออกมา และก่อนที่เลยฟ้านจะทันตั้งตัว ยาเม็ดหนึ่งก็ถูกยัดใส่เข้าปากเขา เลยฟ้านถูกบังคับให้กินยาอะไรก็ไม่รู้เข้าไป ดวงตาของเขาก็เบิกกว้างด้วยความกลัว เจ้า เจ้าบังอาจเอายาพิษให้ข้ากิน ถ้าถ้าข้าตาย เจ้าจะไม่มีวันหนีรอดไปจากเมืองหลวงนี้ได้แน่ เสด็จพ่อข้าจะทำให้เจ้าต้องชดใช้ด้วยชีวิต เลยฟานเริ่มกรีดร้องเสียงหลงด้วยความกลัว แต่คำขู่ของเขานั้นกลับไม่มีผลอะไรกับชายชุดดำ ซึ่งดูเหมือนจะตั้งใจทำให้เขาหวาดกลัวด้วยการกดดาบให้แทงเข้าไปที่คอครึ่งนิ้ว ความเจ็บปวดวาบขึ้นมาที่ลำคอของเขาทันที จะพูดต่อก็ได้ ข้าจะได้เฉือนคอเจ้าซะ ชายชุดดำพูดเสียงเย็น เลยฟันก็รีบหุบปากทันทีด้วยความกลัว เมื่อเผชิญหน้ากับความตายเช่นนี้ เขาก็ไม่กล้าส่งเสียงอะไรอีกเลย เหล่าทหารรอบๆก็ไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากล้อมชายชุดดำเอาไว้อย่างนั้น องค์ชายสี่ที่จักรพรรดิรักมากที่สุด อยู่ในกำมือของชายชุดดำ แน่นอนว่าเหล่าทหารไม่กล้าทำอะไรบุ่มบาม ชายชุดดำก็ลดเสียงลงมาจนเป็นเสียงกระซิบ เขาพูดข้างหูเลยฟ้านว่า จำไว้ให้ดี มีเพียงเลือดจากพ่อแท้ๆของเจ้าเท่านั้น ที่จะช่วยชีวิตเจ้าได้ พูดจบ ชายชุดดำก็ผลักเลยฟ้านออกไป แล้วทันใดนั้นเขาก็หายตัวไปต่อหน้าต่อตาทุกคน โดยไม่ทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้เลย เลยฟ้านก็ล้มลงไปกับพื้น เขายังไม่ทันมีสติกลับมา เนื่องจากความตกใจ และทำได้เพียงนั่งกุมบาดแผลที่คอเอาไว้ พร้อมกับอ้าปากสูดเอาอากาศเข้าปอดเฮือกใหญ่ ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่เก้าร้อยยี่สิบ เปิดม่าน ตอนที่สี่ คำพูดที่ชายชุดดำพูดเอาไว้ก่อนหายตัวไปทำให้เล่ฟานรู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก ฝ่าบาท พวกขันทีรีบวิ่งเข้ามาช่วยพยุงเล่ฟานขึ้นจากพื้น แม้ว่าจะยังอยู่ในสภาวะตื่นกลัว แต่เล่ฟานก็ยืนขึ้นจนได้ เขาผลักพวกขันทีออกไปอย่างหงุดหงิด ก่อนหน้านี้ จู่ๆชายชุดดำก็ปรากฏตัวขึ้น แล้วก็หายตัวไปอย่างแปลกประหลาด นอกจากบาดแผลเล็กๆที่คอ กับยาที่เขาถูกบังคับให้กินแล้ว ก็ดูเหมือนว่าชายชุดดำแค่ต้องการผลักเขาออกไปเท่านั้น การที่เกือบถูกลอบสังหารในอุทยานต่อหน้าต่อตาทหารกลุ่มใหญ่เช่นนี้ทำให้เล่ฟานรู้สึกขายหน้าต่อหน้าชูหลิงเย่เป็นอย่างมาก และสิ่งที่ยิ่งทำให้เขาหวาดกลัวขึ้นไปอีกก็คือ ยาอะไรก็ไม่รู้ที่เขาถูกบังคับให้กลืนลงไป เร็วเข้า ไปเรียกหมอหลวงมาเร็ว ให้พวกนั้นมาดูข้าสิว่าเจ้านั่นเอาอะไรให้ข้ากิน เลยฟานไม่อาจจะมัวห่วงกังวลเรื่องอื่นอยู่ได้ เพราะชีวิตของเขาจะต้องมาก่อนทุกอย่าง พวกทหารก็รีบไปเรียกหมอหลวงทันที ขณะที่เล่ฟานยังคงยืนอ้าปากหายใจอยู่ในอุทยาน แต่แล้วปรากฏการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้น รอยแผลเล็กๆที่คอของเล่ยฟ่านเริ่มมีเลือดไหลออกมาไม่หยุด ปริมาณเลือดที่ไหลออกมาจากบาดแผลเล็กๆนั้น มันมากพอจะเปรอะเปื้อนเต็มมือของเขา เลือดอุ่นๆยังคงไหลออกจากคอไม่หยุด และเขาก็รู้ตัวแล้วว่ามันต้องไม่ใช่แค่รอยบาดแผลธรรมดาแน่ๆ เล่ยฟ่านกุมคอเอาไว้แน่น เขารู้สึกเย็นเยียบไปทั่วร่าง ดวงตาเบิกกว้าง และความไม่สบายใจก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ฝ่าบาท เกิดอะไรขึ้นพะยะค่ะ พวกขันทีพากันตื่นตระหนก ทั้งๆที่ก็เห็นอยู่ชัดเจนว่านั่นเป็นแค่แผลเล็กๆ แต่ปริมาณเลือดที่ไหลออกมานั้นน่าตกใจเป็นอย่างยิ่ง เหตุประหลาดนี้ทำให้ทุกคนรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาทันที เรียกหมอหลวงมาเร็ว เร็วเข้า รีบเรียกหมอหลวงมา ท่ามกลางเสียงร้องโหยหวนของพวกขันที เลยฟานที่เสียเลือดไปมากก็พลันหมดสติไป พวกขันทีกับทหารในอุทยานก็รีบช่วยกันแบกเลยฟันไปที่ตำหนักของจักรพรรดินีกันอย่างสับสนอลหม่าน ไม่มีใครให้ความสนใจชูหลิงเย่ที่ยืนเงียบอยู่ด้านข้างโดยไม่พูดอะไรออกมาเลยสักคำ ในตอนที่เล่ยฟ่านเป็นลมหมดสติ นางก็เผยรอยยิ้มเย็นชาออกมา ก่อนหน้านี้ อูเสือถูกใส่ร้ายว่าได้ทำร้ายองค์ชายสี่ในอุทยานหลวงไม่ใช่หรือ <laughs> เช่นนั้นวันนี้ นางก็จะทำให้คำพูดว่าร้ายนั้นเป็นความจริง ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครคิดว่าชูหลิงเย่ที่เข้าวังมาพร้อมกับเสียงป้าและคนอื่นๆนั้น จะถูกสลับตัวไปเมื่อไม่กี่วันก่อน และคนที่มาที่นี่ในวันนี้ก็ไม่ใช่ชูหลิงเย่ แต่เป็นคนที่หยวนเปียวกำลังพลิกเมืองหลวงทั้งเมืองค้นหาอยู่ จินอูเสือ อูเสือมองเล่ยฟ่านที่ถูกแบกออกไปอย่างเย็นชา นางระงับรอยยิ้มให้หายไปอย่างช้าๆ แต่ภายในดวงตาคู่นั้นยังคงส่องประกายเย็นเยียบ <laughs> นี่เพิ่งจะเปิดม่านขึ้นเท่านั้น ตอนที่เล่ยฟ่านถูกแบกกลับไปที่ตำหนักของจักรพรรดินี ร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยเลือด ใบหน้าของเขาซีดขาวราวกับกระดาษ จักรพรรดินีกำลังนั่งแต่งตัวอยู่ที่โต๊ะแต่งตัว พลันเห็นเล่ยฟ่านที่เปื้อนเลือดทั้งตัว นางก็แทบจะตกจากเก้าอี้ด้วยความตกใจ ลูกฟ่าน ลูกฟ่านของแม่ เกิดอะไรขึ้น เจ้าอย่าทำให้แม่กลัวแบบนี้สิ จักรพรรดินีกระวนกระวายจนแทบคลั่ง เครื่องประดับที่ห้อยอยู่ที่ผมของนางก็หลุดออกและหล่นกระแทกพื้น นางมองพวกขันทีแบกเล่ยฟ่านไปที่เตียง จากนั้นก็มองหน้าพวกขันทีและถามว่าเกิดอะไรขึ้น พวกขันทีถึงกับตัวสั่น เขารีบเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอุทยานให้จักรพรรดินีฟัง ทันใดนั้นจักรพรรดินีก็รู้สึกเหมือนห้องทั้งห้องหมุน นางไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนกล้ามาลอบสังหารลูกชายของนางถึงในวังหลวง